หลวงตามีออกจากถ้ำด้วยจิตที่นิ่ง สงบ แสงแดดยามสายส่องหลอดยอดไม้สูง ผ่านม่านเถาวัลย์หนาแน่น แต่กลับไม่มีเสียงนก ไม่มีเสียงแมลง หรือแม้แต่ลมไหว มันเงียบ เงียบจนน่าขนลุก เงียบจนรู้สึกได้ถึงความหนักแน่นที่กดอากาศรอบตัว ท่านรู้ทันทีว่า ผู้เฝ้าถ้ำนี้ไม่ใช่ผู้ยินดีในธรรมะ เหมือนยักษ์ที่ผ่านมา เบื้องหน้าคือช่องผาหิน ทางแคบๆที่เลียบหน้าผา คือหนทางเดียวที่จะเดินลงจากภูเขาลูกนี้ แต่ทันทีที่ท่านก้าวเท้าเข้าใกล้ เสียงสะท้อนต่ำลึก ดังขึ้นจากเงามืดในผานั้น ผู้ใดกล้าปลุกสำนักฤาษีแห่งจักรยาน เจ้ายังไม่ชดใช้กรรมเก่าของสายเจ้านั้นหรือ หลวงตามีหยุดยืน สงุดนิ่ง ประนมมือพนม ขออภัยท่าน หากมีผู้เฝ้าอยู่ณที่แห่งนี้ ขอให้เจริญเมตตา ข้าพเจ้ามาเพื่อน้อมรับธรรม มิได้ลบหลู่ ไม่ได้รุกราน เสียงนั้นหัวเราะ ดังก้อง ก่อนที่เงาดำขนาดใหญ่จะค่อยๆแทรกตัวออกมาจากผนังถ้ำ เผยร่างของฤาษีแก่ รูปร่างซูบผอม ผิวหนังแตกร้าว ราวไม่แห้ง ผมผ้ายุ่งเหยิง ดั่งเถาวัลย์รัดหิน ดวงตาแดงฉาน แผ่กลิ่นไอของพลังที่บิดเบี้ยว ในอดีตเขาคือหนึ่งในศิษย์ของฤาษีเจ้าสำนัก ผู้ถ่ายทอดจักรยานมหาสติ แต่เพราะอัตตาและความหลงในฤทธิ์เขาได้พลิกวิชาธรรมให้กลายเป็นทาสอสูรและสาปตัวเองไม่ให้ไปเกิด เขาจึงต้องเฝ้าถ้ำอย่างไร้ที่สิ้นสุด ท่านรู้ทันทีว่า ผู้เฝ้าถ้ำนี้ไม่ใช่ผู้ยินดีในธรรมะ เหมือนยักษ์ที่ผ่านมา ผู้ใดจะสืบธรรมนี้ต้องผ่านการชำระ มิฉะนั้นเจ้าจะกลายเป็นเงาราวข้า หลวงตามีไม่โต้เถียง ท่านหยิบลูกประคำขึ้นมา ก้าวถอยมา3 ก้าวก่อนเข้าสมาธิอย่างมั่นคง ไม้เท้าในมือปักลงพื้นหิน เสียงกึกดังขึ้น สั่นสะเทือนไปทั่วผืนผา แล้วการประลองพลังจิตก็เริ่มขึ้น อสูรฤาษีเงื้อไม้เท้าหินที่ประทับยันซ้อนกัน9 ชั้น พุ่งเข้าหาหลวงตาอย่างดุดัน ไม้เท้าของหลวงตาเป็นเพียงไม้ไผ่เรียบๆไม่มีการประดับใด แต่เมื่อปลายไม้แตะกับปลายไม้เท้าหิน พลังระลอกหนึ่งสั่นสะท้านผ่านพื้นหินออกไป เสียงคำรามของอสูรฤาษีกระแทกก้องเหมือนฟ้าผ่า ผืนดินสั่นไหว มอสและเถาวัลย์ร่วงหล่นจากผนังถ้ำ แต่หลวงตาเพียงหลับตากล่าวในใจว่า อัปปะมัตโต อมตังปะทัง ผู้ไม่ประมาทย่อมเข้าถึงทางไม่ตาย
เมื่อคำบริกรรมจบลง แสงจางจากลูกประคำแผ่เป็นวง กลายเป็นม่านแสงรูปธรรมจักร หมุนรอบร่างของท่าน อสูรฤาษีพุ่งเข้าชนอีกครั้ง แต่กลับโดนม่านธรรมจักรผลักกระเด็นลอยกลางอากาศ เสียงแผดร้องของเขาดังสั่นราวสัตว์ป่าถูกเผาไฟ